มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำทาง
มีค่าล้ำ เลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
เกิ ดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งด้วย
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ครั้งวันแตกสลายดับสิ้นไปในนั้นคง
ผู้ปฏิบัติ ต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขาน
จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
ทิ้งอปล่อยให้ไหลหลง
เรามาพบพระศึกษาชีว
บำเพ็ญทุกรากิริยา
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปร
กายจีนหิวโหยร่องรอยสุดสังเวทนา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคด
แล้วจึงได้รู้ว่า
ีจะเป็นของเรา
ไม่ใช่หนทางสว่าง
ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข
พระ
ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง
เวียนจบ
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ทางที่จะว่าย
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
สงสาร
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน อดีตที่ผ่านไปแล้ว อนาคตที่ยังไม่มาถึง นะทั้งสองอย่างนี้นี่ ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ นะเพราะว่ามันผ่านมาแล้ว และก็อนาคตก็ยังไม่มาถึง สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะแก้ไขปัญหาได้ก็คือปัจจุบัน ปัจจุบันขณะของเรา พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้เราอยู่ในปัจจุบันขณะ นะ ปัจจุบัน ผ่านไปแล้วแม้เพียงวินาทีเดียวก็จะกลายเป็นอดีตที่ดีถ้าเราสร้างปัจจุบันให้ดี และก็จะเป็นเหตุ ให้ ถึงอนาคต ที่ดีด้วยเป็นเหตุให้สร้างอนาคตที่ดี แต่ว่าคนเราก็อย่างว่านั่นแหละ บางทีก็ไปจมอยู่แต่ในเรื่องของอดีตบางทีก็ไปกังวลอยู่แต่เรื่องถึงอนาคตนะถ้าคนที่อายุมากๆเนี่ยก็จะจมอยู่ในเรื่องของอดีตที่ผ่านมา มีความทุกข์ความเจ็บช้ำ ความไม่สบายกายไม่สบายใจที่ผ่านมากังวลอยู่นะ เรียกว่า ชีวิต อะไรอาวรณ์อยู่กับอดีตจมอยู่ในอดีตก็จะมีความทุกข์ความเศร้านะ ถ้าคิดถึงแต่อดีตที่คิดถึงแต่ความหลังก็จะพบแต่รังแห่งความเศร้านะ ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่หน่อยอายุยังไม่มากก็จะคิดถึงแต่เรื่องอนาคตอนาคตจะเป็นอย่างไรจะกินอะไร จะ ได้เรียนหนังสือต่อไหมเรียนแล้วจะไปทำงานอะไรเรียนจบแล้ว นะจะมีคู่ครองหรือเปล่าจะได้แต่งงานหรือเปล่าเรานี่เนี่ยก็จะมีความกังวลถึงอนาคต แต่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรา ให้อยู่กับปัจจุบันนะให้อยู่กับปัจจุบันขณะ มีพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ ที่พระเชตวันเมืองสาวัตถี ที่สอนเกี่ยวกับให้อยู่ในปัจจุบัน คนไหนที่อยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่เป็นประจำทำปัจจุบันให้ดีท่านเรียกว่า ผู้มีราตรีอันเจริญคือถ้าเราสามารถ ปฏิบัติ ปัจจุบันธรรมให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้เรื่อยๆนี่ เรียกว่าเป็นผู้มีราตรีอันเจริญแม้จะมีชีวิตอยู่เพียงราตรีเดียวก็ถือว่า เป็นผู้มีราตรีอันเจริญนะตรงกันข้ามถ้า เราเป็นอยู่ตั้งหลายร้อยราตรีแต่ว่าเป็นผู้มีความทุกข์จมปลักอยู่ในอดีตนะแล้วก็มัวเมา อยู่แต่ในอนาคตนะก็เรียกว่า ยังไม่ใช่ผู้ที่มีราตรีอันเจริญ พระสูตรนี้ท่านแสดงไว้อย่างนี้นะหลวงตาจะ นำมาแปลให้ฟังพอเป็นสังเขป เราจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ ภัทเทกรัตสูตรว่า อตีตังนานวาคมายะ อดีตยังไม่มาอดีตได้ล่วงไปแล้วนปฏิกังเขอนาคตัง อนาคตยังไม่มาถึง อนาคตยังไม่มาถึง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้วสิ่งใดที่ ยังไม่มาถึงนะเราก็ไม่ควรไปกังวลด้วยความอาลัยและก็ด้วยความ มุ่งหวังว่ามันจะเกิดอย่างนั้นอย่างนี้แต่ยังมันยังไม่เกิดแล้วก็อย่าไปสนใจมัน ยะถาตีตัมปะหีนันตังนะอดีตได้ผ่านไปแล้วอปัตตัญจะอนาคตัง อนาคตยังไม่มาถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมัง ตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติ ให้มีความเห็นแจ้ง มีความรู้แจ้ง ในปัจจุบันขณะ อสังหิรังอสังกุปปังไม่งอนแง่นคลอนแคลน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนตังวิทามนุพรูหเย แทงตลอดในปัจจุบันนั้นและก็พอกพูนให้เจริญยิ่งขึ้นไป อัจเชวะกิจมาตัปปัง ความเพียรในการสร้างกุศลเป็นสิ่งที่เราจะต้องกระทำในวันนี้ โกชัญญามรณังสุเว ใครเล่าจะรู้ว่าเราจะต้องตาย ในวันพรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนจะมัจจุนา การผัดเพี้ยนจากพญามัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มี จะไปผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชนั้นไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมา เร่ง ความเพียร ความเพียรให้มากๆใน ปัจจุบันขณะของเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสั้นโตอาจิกขเต มุนีติ มุนีผู้สงบ มุนีผู้สงบ ท่านกล่าวผู้ที่เป็นอยู่ด้วยความเพียร ในกลางคืนกลางวัน เป็นผู้มีราตรีอันเจริญเรียกว่าเป็นผู้มีราตรีอันเจริญ ผู้ที่อยู่ในปัจจุบันขณะ ปัจจุบันนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากท่านทั้งหลายถ้าเรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบัน งานต่างๆของเราก็จะดีนะเพราะว่า นักปราชญ์ท่านสอนไว้บอกว่าอดีต นี่คือความฝัน นะ อดีตคือความฝันมันเหมือนกับเราฝันผ่านไปแล้วเหมือนเมื่อคืนนี้ผ่านไปแล้ว วินาทีเมื่อสักครู่นี้ผ่านไปแล้วมันรวดเร็วนะวินาทีนี่ผ่านไปเป็นอดีตผ่านไปแล้วอดีตผ่านไปแล้ว อดีตคือความฝัน อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่แน่นอน ปัจจุบันเท่านั้นที่เราจะแก้ไขได้ ไม่มีอะไรที่จะ ทำให้เราดีหรือชั่วได้นอกจากตัวเราเอง ตัวเราเป็นผู้ที่ทำให้เรามีความสุขก็ได้มีความทุกข์ก็ได้ เราก็ต้องสร้างปัจจุบันของเราให้ดีทำวันนี้ให้ดีท่องไว้เลยทำปัจจุบันนี้ให้ดีแล้วอนาคตเราก็จะได้ดีปัจจุบันที่เรามีดีเพราะเรา ก่อนๆนี่เราทำไว้ดีไงเราทำไว้ดีเราก็เลย มีความเจริญรุ่งเรืองในครั้งนี้นี่เพราะเราสร้างเหตุที่ผ่านมาให้ดีเพราะนั้นอย่าไปกังวล อย่าไปอาลัยในอดีตที่ผ่านมา อย่าไปอาลัยมันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป อย่าไปกังวลอย่าไปสนใจนะ ถ้า มันดีก็ ให้มาเป็นกำลังใจเรานิดนึงก็พอนะถ้ามัน ไม่ดีก็ถือว่าเป็นบทเรียนอย่าไปเกี่ยวข้องเงินทองสูญเสียไปแล้วก็แล้วไปถูกหลอกถูกต้มไป ชีวิตความรักอกหักอกพังอกเพ ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป แล้วก็อนาคตยังไม่มาถึงเราก็อย่าไปกังวล อย่าไปกังวลอย่าไปสนใจพยายามทำปัจจุบันของเราให้ดีปัจจุบันเรามีหน้าที่อะไรบ้าง ตอนนี้เรามีหน้าที่อะไรเราทำงานอะไร เรามีชีวิตอยู่เพื่อใครเรามีชีวิตอยู่ เพื่ออะไรให้เราถามตัวเราเอง อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะถ้าเรามีความวิตกกังวลมากท่านก็บอกว่าให้นึกถึง ความตายบ้างให้นึกถึงความตายเพราะว่า ชีวิตเราเนี่ยมันจะอยู่ถึงพรุ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ให้นึกถึงความตายเพื่อจะได้เตือนจิตเตือนใจเราไม่ให้ประมาทให้เราเร่งรีบให้เราเร่งรีบสร้างฐานชีวิตของเราให้มั่นคงให้ดี นะแล้วก็ในด้านของจิตใจก็รีบทำความเพียรให้มาก เพื่อจะให้กิเลสมันหลุดพ้นไปจากจิตจากใจเราใจเราจะได้สะอาดหมดจดบริสุทธิ์ เกิดมาเป็นคนนี่มันดีนะเรามีโอกาสได้สร้าง มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างบารมีถ้าเราไปเกิดเป็นอย่างอื่นนี่ลำบากเลยเพราะฉะนั้นทำปัจจุบันให้ดี ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอย่าไปกังวลอย่าไปอะไรถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วอนาคตที่ยังไม่มาถึงก็อย่าไป กังวลอย่าไปวุ่นวายกับมันนะมันเป็นเพียงความฝันทำปัจจุบันของเราให้ดีที่สุด อุปติสสะมานพเนี่ยท่านไปเห็น พระอัสสชิได้สนทนาธรรมกันท่านก็บอกถามบอกว่า ทำไม นักบวชในพระพุทธศาสนาจึงมีผิวพรรณผ่องใสจังเลยนะ พระอัสสชิท่านตอบว่า นักบวชไม่มีความอาลัยในอดีต ไม่มีความกังวลถึงอนาคต เราอยู่กับปัจจุบันธรรมทำปัจจุบันของเราให้สะอาดหมดจดบริสุทธิ์ ใจเราก็เลย ผ่องใสเมื่อใจเราผ่องใสผิวพรรณก็สะอาดสะอ้าน ผิวพรรณผ่องใสไปด้วยนี่แหละท่านทั้งหลายปัจจุบันนี่สำคัญมากปัจจุบันธรรม เพราะฉะนั้นหลวงตาก็ฝากไว้ว่าอย่าไปกังวลอย่าไปอาลัยในอดีตจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็แล้วแต่ตัดไปเลยปิดอดีตไปเลยตัดอนาคตกำหนดลงในปัจจุบัน มีชีวิตอยู่เพื่อปัจจุบันมีชีวิตอยู่เพื่อปัจจุบัน ปัจจุบันเท่านั้นที่จะ สร้าง ชีวิตของเราให้ดีงามอย่างมั่นคงอย่างยั่งยืนได้ ธรรมะสวัสดีเจริญพร